โมเดล ODU 035TO เป็นตู้ Outdoor Enclosure สำหรับอุปกรณ์สื่อสารแบบแขวนเสาไฟฟ้า ลักษณะโครงสร้างตู้เป็นอลูมิเนียมหนา 2 มิลลิเมตร ออกแบบเพื่อให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารได้หลากหลาย โดยมีพื้นที่ Rack Type 19 นิ้ว จำนวน 12U มีระบบระบายอากาศฉุกเฉิน เมื่ออุณหภูมิภายในตู้สูงเกินค่าที่กำหนด โดยเทอร์โมสตัทสามารถปรับค่าอุณหภูมิได้ตามต้องการ สามารถใช้งานกลางแจ้งได้ดี ในสภาพแวดล้อมที่มีแสงแดด อุณหภูมิ ความชื้น ฝน ฝุ่น และแมลงต่างๆ อ้างอิงจากมาตรฐาน IP55 ติดตั้งระบบระบายความร้อนแบบ Heat Exchanger มาตรฐานการกันฝุ่นและกันน้ำระดับ IP55 Reference IEC 60529 พ่นสีด้วยระบบ Electrostatically Power Coat มีแกนเสริมความแข็งแรง ผลิตจากวัสดุอลูมิเนียม อุปกรณ์ชุดสลักเกลียวยึด น็อต และแหวนรองต่างๆ ที่ใช้ทั้งหมดเป็นเหล็กปลอดสนิม อุปกรณ์ที่ยึดตู้เข้ากับเสาไฟฟ้า สอดคล้องกับขนาด รูปทรง น้ำหนัก และตำแหน่งยึดเกาะของตู้ ออกแบบโดยคำนึงถึงความแข็งแรง ปลอดภัย และประโยชน์สูงสุด ประตูอลูมิเนียม เปิดจากขวาไปซ้าย ติดตั้งที่ด้านหน้าตู้ มีบานพับที่แข็งแรง ออกแบบให้มีระบบล็อกที่รัดกุม แข็งแรง บริเวณกรอบของช่องประตู ยกขอบทำมุม หุ้มด้วยขอบยาง เพื่อกันไม่ให้น้ำฝนไหลย้อนเข้าตู้ได้ ขอบยางที่ใช้จำเป็นต้องเป็นยาง EPDM ชนิดเดียวกับที่ใช้ในรถยนต์ ทนทานต่อรังสี UV ได้เป็นอย่างดี ในส่วนของบานพับ มีความแข็งแรง คงทน คุณภาพดี สามารถล็อกให้เปิดค้างได้ 90 องศา โดยไม่ปิดทับหรือเสียหาย แม้ถูกแรงลมปะทะที่ความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กุญแจประตูเป็นชนิด Heavy Duty Master Key ชนิดใช้งานกลางแจ้ง ขาแร็กสำหรับยึดอุปกรณ์ ใช้วัสดุ Stainless Steel SUS 304 มีตะแกรงกันแมลงที่ขอบนอก ใต้หลังคาตู้ เพื่อกันไม่ให้แมลงเข้าไปภายในตู้ ในส่วนของรูเปิด มีปลั๊กอุดรู ป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ตู้ได้ ตู้ Outdoor Enclosure แบบแขวนเสาไฟฟ้า มีความแข็งแรง คงทนต่อการใช้งาน โดยเฉพาะจุดที่ใช้สำหรับยึดเกาะเสาไฟฟ้า ออกแบบให้ยึดเกาะได้อย่างมั่นคง โมเดล ODU 035TO